หน้ามันหน่อยสิ เหรอ สวัสดีครับผม Vara Varavithya ครับ วันนี้จะขอมานำเสนอโครงการค่าย Sansara at Nongree ครับ งานก็จัดไปเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา งานนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของงานกินข้าวกลางนา เสวนากลางสวน ชวนสร้างสวรรค์สีเขียวหนองรี ได้ไปจัดที่ศูนย์ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ที่หนองรีของท่านดอกเตอร์อนุรักษ์เรืองรอบนะครับ หลังจากที่เราประสานงานกันอย่างเร่งด่วนนะครับ นักศึกษาของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็ได้เร่งรุดนะครับ ไปจัดค่ายวิทยาศาสตร์ให้น้องๆกัน จำนวนค่ายมีอยู่ สิบเอ็ด ฐานครับ มีเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ให้เด็กๆน้องๆประถมปีที่หนึ่งถึงปีที่หกได้สนุกสนานกัน ทั้งได้ยังเรียนรู้ด้วยนะครับ รู้เรื่องจากสิ่งรอบตัว หรือจะดูการแสดงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยากนะครับ นักเรียนก็ได้มีความสุขได้ประสบการณ์ไปตามกันเห็นอันนี้เป็นฐานรอกนะครับ ลองให้นักเรียนได้ยกของขนาดหนัก จะได้มีความเข้าใจว่าการผ่อนแรงจากรอกนั้นมีเอาไว้ทำอะไร และทำไมถึงผ่อนแรงได้สำหรับรอกพวงระบบต่างๆครับ
ระวังระวังน้องปล่อย
เด็กๆก็แข็งแรง ยกกันสนุกสนานไปตามกัน หวังว่าคงได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในส่วนนี้ นำเอาไปใช้ประกอบการเรียนในชั้นมัธยมต้น
ขึ้นไหวไหม
การเรียนรู้ต่างๆนั้น ถ้าได้สัมผัสได้จริง ก็สามารถที่จะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วครับ
อ่าไหนยกยก
ทางท่านดอกเตอร์อนุรักษ์ได้จัดผู้เชี่ยวชาญมาพาน้องๆดูนก ทางนักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็ได้ร่วมใช้โอกาสนี้ฝึกดูนกไปด้วยครับ เห็นนกหลายตัวทีเดียว น้องๆก็ชอบกันใหญ่ อ๋อ ทำไมถึงชอบส่องกล้องล่ะคะ ได้นกเห็นนกกี่ชนิด นักศึกษาของภาควิชาจำนวน หกสิบ คน ท่านเจ้าบ้านได้เลี้ยงข้าวอย่างอร็ดอร่อยเป็นที่ประทับใจครับ รวมถึงตอนเย็นนั้นท่านดอกเตอร์อนุรักษ์ในงานนี้ก็ได้จัดพิเศษครับ ทางชาวบ้านก็จะต้องนำปิ่นโตกันมานะครับ แล้วเอาของมาแบ่งกันกินกัน เราก็จะพบว่าอาหารเนี่ยจากฝีมือชาวบ้านเนี่ยนะครับ เรียกว่าภูมิปัญญาจริงๆ น่ากินไปซะทุกอย่างนะครับ กินไปสักครึ่งเดียวนี่ก็จะแย่อยู่แล้วครับ อร่อยไปทุกอย่างทีเดียวครับ รวมถึงได้กินผักสดๆนะครับ จากทางหนองลีที่ปลูกกันเองนะครับ ดูแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นครับ ก็หวังว่ากิจกรรมที่ได้ทำขึ้นนะครับ คงจะได้ประโยชน์กับเด็กๆที่แถวชุมชนหนองรีมากนะครับ โอกาสหน้าถ้าเป็นไปได้จะได้ผนวกวิชาศิลปะจากอาจารย์เก่งเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ